ก็เฮียมีเงินเฮียก็ไปเป็นหัวแถวไปตั้งแถวใหม่ได้อะดิผมไม่มีตังค์อะเฮีย เงินมันอยู่ในอากาศอยู่ที่ว่าคุณคว้ามันได้หรือเปล่าต่างหากนี่ เสี่ยคนิน สวัสดีครับผมต้านะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยฉันสร้างมา for those who come after แด่ผู้ที่มาทีหลังอย่างพวกนายเนี่ยได้รู้วิธีการหาเงินคว้าเงินในอากาศเอามาตั้งต้นเป็นทุนสำหรับเริ่มธุรกิจของตัวเองผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีไอเดียที่อยากจะลองทำธุรกิจของตัวเองแต่ติดปัญหาว่ามันไม่มีเงินไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหนก็แง่ละเราเพิ่งเกิดมาเพิ่งจะเรียนเองยังไม่มีเวลาไปฟาร์มตังเลยดังนั้นผมขอมาสรุปเป็น5วิธีที่จะทำให้นายสามารถคว้าเงินในอากาศเอามาเริ่มทำธุรกิจตามความฝันตามไอเดียของพวกนายได้ตั้งแต่ตอนที่ยังเรียนอยู่ยังไม่ค่อยมีตังค์หรือว่าเพิ่งจบมาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มที่ข้อที่1เลยดีกว่า ข้อที่1เริ่มจากข้อที่1ขอเงินพ่อแม่ฮะ <laughs> อย่าเพิ่งปาข้าวของมาอย่าเพิ่งปาข้าวของมาวิธีที่1ก็คือการระดมทุนจากญาติญาติอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายผู้ที่เกิดมาก่อนเราแล้วก็มีเวลาฟาร์มตังมาก่อนเราอะซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่หลายๆคนเนี่ยมองข้ามกันถ้าให้ยกตัวอย่างอะอย่างเจ้าของบริษัท tech startup หลายๆบริษัทที่กลายเป็นบริษัทใหญ่ทุกวันนี้เขาก็ระดมทุนจากญาติๆหรือว่าพ่อแม่นะยกตัวอย่างอย่างของเจฟเบโซสเนี่ยตอนที่เขาเริ่มทำเว็บ Amazon เนาะที่เป็นเว็บสำหรับขายหนังสือออนไลน์ช่วงที่ตอนแรกมัน Amazon ยังเป็นแค่แบบบริษัทขายหนังสือผ่านอินเทอร์เน็ตยังไม่ได้เป็น Big Tech E-commerce ยักษ์ใหญ่เหมือนสมัยนี้อย่างช่วงที่เจฟเบโซสเขาเริ่มธุรกิจอะตอนนั้นคนยังไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าอินเทอร์เน็ตมันคืออะไรแล้วก็ไม่มีใครคิดด้วยว่าเราจะสามารถขายของผ่านอินเทอร์เน็ตได้ดังนั้นตอนเจฟเบโซสเขาไป pitch กับคนอื่นอะคนอื่นเขาไม่ร่วมทุนด้วยสุดท้ายเขาเลยต้องกลับมา pitch เล่าให้พ่อแม่ฟังว่าเอ้ยไอตัวธุรกิจขายหนังสือออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ใหญ่โตมากๆสำหรับยุคถัดไปซึ่งคนที่จะเชื่อเรามากที่สุดอะจะเป็นใครไปไหนได้พ่อแม่ครับผมนั่นแหละพ่อแม่ของเจฟเบซอสเนี่ยเขาเลยไปงัดกระปุกจากเงินเก็บแล้วก็กองทุนเกษียณของเขาเนี่ยเงินที่พ่อแม่สะสมมาทั้งชีวิตงัดออกมา 240,000 ดอลลาร์หรือประมาณ8ล้านบาทเนี่ยเอามาลงขันให้เจฟเบซอสเอาเงินไปเช่าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ซื้อหนังสือมาสต็อกสำหรับเตรียมขายชุดแรกซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวเขาก็รวยกันไปแล้วเนาะหรือถ้าเป็นของไทยเนี่ยเอาจริงๆก็น่าจะเห็นตัวอย่างได้เยอะมากๆอย่างของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่า founder ของตี๋น้อยเนี่ยเขาได้เงินจากพ่อแม่หรือเปล่าแต่ว่าพ่อแม่เขามีที่ดังนั้นเขาเลยสามารถลองเปิดร้านสุกี้ตี๋น้อยสาขาแรกๆโดยที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ในห้างได้ต้นทุนชีวิตดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือบนโลกใบนี้มันไม่ได้มีกฎว่านายน่ะห้ามใช้ต้นทุนชีวิตแต่ฉันมองว่าถ้าเกิดนายมีต้นทุนชีวิตหรือนายไม่รู้ว่านายมีหรือเปล่าเนี่ยรีบกลับไปดูครับผมว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องใครที่สามารถ provide สิ่งที่จะช่วยสนับสนุนเราในการเริ่มธุรกิจได้บ้างอะลองกลับไปดูถ้าให้สรุปเป็นข้อดีข้อเสียของวิธีนี้ข้อดีก็คือการที่เราระดมทุนกับคนในครอบครัวอย่างเช่นแบ่งขายหุ้นให้พ่อแม่เนี่ยข้อดีก็คือเงินเนี่ยมันก็จะไหลเวียนกันอยู่ในครอบครัวเนาะกลายเป็นธุรกิจครอบครัวไม่มีคนนอกเข้ามาในบริษัททำให้บริหารบริษัทได้คล่องตัวมากกว่าการที่เรามีนักลงทุนจากภายนอกแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดไอ้ธุรกิจที่เราไป ขอตังค์พ่อแม่มาหรือว่าขายหุ้นให้พ่อแม่ไปเนี่ยมันเจ๊งทุกคนที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เจ๊งตามด้วยกันอ่ะก็จะถือว่าเป็นความเสี่ยง วิธีที่ 2 ระดมทุนจากการร่วมหุ้นกับเพื่อนหรือว่าบุคคลภายนอกพูดง่ายๆก็คือ อาจจะเป็นการทำธุรกิจเปิดร้านชาบูหมูกระทะร่วมกันกับเพื่อน ถือหุ้นกันคนละ 50-50 อะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นการเริ่มธุรกิจมาก่อนแล้วค่อยแบ่งขายหุ้นของตัวเองให้กับนักลงทุนภายนอก อาจจะอารมณ์เหมือน Shark Tank อะเสนอแบ่งขายหุ้น 10%แลกกับเงิน 1 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยเหมือน Shark Tank ก็คือคนที่ซื้อหุ้นของเราไปก็จะให้เงินเรามาไปดำเนินธุรกิจแล้วไอ้คนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยก็จะกลายเป็น เจ้าของร่วมของบริษัทเราด้วย ซึ่งต้องบอกว่ามีข้อดีและข้อเสียครับผม ข้อดีข้อที่ 1 คือการที่เราทำธุรกิจร่วมหุ้นกับเพื่อน หรือว่ามีการเอานักลงทุนคนอื่นเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถได้ใช้ทักษะความเก่งกาจหรือว่าความได้เปรียบบางอย่างของเพื่อนหรือว่านักลงทุนคนนั้นเนี่ยมาช่วยพยุงธุรกิจเราได้อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะเปิดร้านขายชาบูอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่เขาเป็นเจ้าของฟาร์มหมูฟาร์มไก่อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะสามารถได้สินค้าที่มีต้นทุนถูกลงมา หรือเผลอๆเราอาจจะสามารถเอาไอ้วัตถุดิบหมูไก่ตัวเนี้ยไปขายก่อนแล้วค่อยเอาเงินมาจ่ายทีหลังก็ได้ด้วยซ้ำหรือถ้าเกิดเป็นเหมือนของ Shark Tank เนี่ยเหล่านักลงทุนหรือว่า Shark หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะมีความได้เปรียบของแต่ละคน บางคนอาจจะให้แค่เงินอย่างเดียวแล้วจบ หรือบางคนเขาอาจจะมี distribution channel บางคนเป็นเจ้าของช่องทางการจัดจำหน่าย มีทีวี direct เป็นของตัวเอง มีห้างมีร้านค้าเอาไว้ให้วางสินค้าเลย หรือมีที่ปรึกษาทางตลาดหรือว่าที่ปรึกษาด้านการบริหารคนบริหารจัดการหลังบ้านเนี่ยที่เก่งไอ้ข้อได้เปรียบพวกนี้เราก็จะสามารถเอามาช่วยทำให้ธุรกิจเราโตได้มากขึ้น อย่างที่ 2 ก็คือมันเหมาะกับธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงครับผม เพราะว่าการที่เราระดมทุนด้วยการขายหุ้นเนาะให้เขาเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมแลกกับเงินที่เราระดมทุนได้มาเนี่ยมันทำให้ถ้าเกิดธุรกิจเรามันเจ๊งนั่นคือหายกันเลยไม่ต้องคืนเงินครับผมเพราะมันถือว่าทุกคนเป็นเจ้าของและทุกคนก็เจ๊งเท่ากัน ซึ่งจะต่างจากการกู้แบงก์เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกู้เงิน 1 ล้านบาทมาจากธนาคารใช่ปะต่อให้ธุรกิจเราเจ๊งอะยังไงเราก็ต้องคืนธนาคารแต่ถ้าเกิดเราลงขันกันคนละ 500,000 หรือว่าคนละ 1 ล้านเนี่ยสมมติกับเพื่อนแล้วร้านชาบูมันเจ๊งก็เจ๊งแค่นั้น แล้วเอาจริงๆ ถ้าเกิดธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่แบบเพิ่งเริ่มอะในสายตาของแบงก์เนี่ยเขาถือว่าธุรกิจเรามันความเสี่ยงสูงมากๆบางทีเขาไม่ให้เรากู้เงินด้วยซ้ำครับ หรือถ้าเกิดกู้เนี่ยก็อาจจะปล่อยกู้ในอัตราที่แบบดอกเบี้ยสูงมากๆ 10% 15% อะไรอย่างนี้คือ nature ของธนาคารเนี่ยเขาจะชอบปล่อยกู้ให้กับธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำยิ่งธุรกิจมันใหญ่ความเสี่ยงยิ่งต่ำเนี่ยดอกเบี้ยที่เขาจะให้เราเนี่ยมันอาจจะถูกมากๆอาจจะเหลือแบบ 4% 3% 2% อย่างนี้เลยก็ได้เพราะว่าดอกเบี้ยเป็นต้นทุนของธุรกิจนะครับผมหมายถึงดอกเบี้ยเงินกู้นะอย่างงงส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกันข้อที่ 1 ก็คือ พอมีผู้ถือหุ้นอื่นเข้ามาในบริษัทเนี่ยมันจะทำให้เราบริหารงานยากขึ้น มันต้องฟังความเห็นคนที่เข้ามาเป็นเจ้าของร่วมด้วยซึ่งเอาจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของความเป็นเจ้าของหุ้นของเราอะเนาะถ้าเกิดเราเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างสมมติเกิน 51% ของหุ้นทั้งหมดในบริษัทเลยเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจว่าแบบธุรกิจของเรามันต้องออกไอติมรสใหม่รสนี้ หรือว่าเราไปเอาเนื้อแกะมาใส่ดีอะไรอย่างนี้ สมมติเปิดร้านชาบูเราอาจจะมีหุ้น 33% เพื่อน 33% นักลงทุนภายนอกอีก 33% อะไรอย่างเงี้ยมันต้องฟังความเห็นจากหลายฝ่ายแล้วบางทีมันตีกันครับผมอย่างเราอาจจะบอกว่าเอ้ยเราอยากขยายสาขา2สาขา3โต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 แต่มันต้องใช้เงินเพิ่มคนอื่นอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ต้องโตหรอกเปิดแค่นี้เน้นทำเงินกินกำไรไปเลยก็พออย่างเงี้ยมันมี conflict เกิดขึ้นได้อย่างที่2ก็คือจะมีความเสี่ยงเรื่องของการถูกโกงเข้ามาครับผม <laughs> เหมือนที่อยู่ในหนังเลยเนาะสงครามส่งด่วนหรือในเคสจริงเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันที่พอเรามีนักลงทุนจากภายนอกเข้ามาเนี่ยในช่วงที่แบบธุรกิจมันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากมี Angel Investor อะไรอย่างนี้เข้ามา Angel Investor คือนักลงทุนแบบในช่วงแรกๆของธุรกิจเหมือนกับนางฟ้ามาโปรดเขาก็เลยเรียกว่า Angel Investor หรือต่อให้ทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยก็มีโอกาสโกงเกิดขึ้นได้ครับผมดังนั้นการที่เราจะให้หุ้นใครหรือว่าระดมทุนจากใครเนี่ยมันเลยต้องคิดเยอะๆมากๆถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าให้หุ้นเลยดีกว่าถ้าไม่จำเป็นซึ่งจริงๆเรื่องนี้พี่นพเขาก็บอกอะเนาะพี่นพพงศธรนะไม่ใช่ <laughs> นพช่องอื่นพี่นพเจ้าของเอ็ดดูกับรีฟินเหมือนพี่เขาก็เคยทำคลิปอธิบายนะว่าแบบเอ้ยเราจะทำธุรกิจยังไงให้เพื่อนไม่โกงก็อาจจะสามารถไปดูคลิปของพี่นพได้นะครับผมเดี๋ยวแปะเอาไว้สักที่หนึ่งแต่ดูคลิปของผมให้จบก่อนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้เอาไว้ด้วยจะเป็นการขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวคลิปหายไม่ใช่อะไรมันจะได้ boost อัลกอริทึมให้คนอื่นเห็นคลิปนี้ด้วยนะโอเคต่ออ่ะแล้วก็อย่างที่3ก็คือการมีเพื่อนมาร่วมทำธุรกิจเนี่ย มันต้องหารกำไรกันครับผมคือมันต้องแบ่งพิซซ่าให้เพื่อนอะอย่างสมมุติเราทำธุรกิจคนเดียวเป็น solo entrepreneur เนี่ยกำไร1ล้านเราก็ได้เข้ากระเป๋าตัวเองเลย1ล้านแต่ถ้าเกิดมี2คนอย่างเงี้ยคนละถือหุ้นคนละ50 50เนี่ยกำไรที่เราเข้ากระเป๋ามันเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันต้องไปแบ่งให้กับเพื่อนอีกครึ่งหนึ่งเพราะเขาก็เป็นเจ้าของเหมือนกันเนาะหรือถ้าเกิดมี3คน4คน5คนยิ่งมีนักลงทุนเข้ามาในบริษัทเรามากขึ้นนะกำไรเรามันจะยิ่งถูกแบ่งออกไปแบ่งออกไปแบ่งออกไปแถมเวลาเขาถือหุ้นในบริษัทเราเนี่ยเขาถือได้ตลอดไปเลยนะครับผมดังนั้นถ้าจะให้หุ้นใครคิดให้ดีมากๆคิดแล้วคิดอีกอ้อแล้วก็จะมีทิปอันนึงเนี่ยที่สามารถทำให้เราไม่โดนโกงจากการร่วมหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยสิ่งนั้นเรียกว่า shareholder agreement นะครับผมเผื่อใครอยากไปหาข้อมูลเพิ่มเรียกว่าสัญญาผู้ถือหุ้นไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไว้เขียนก่อนที่จะเปิดบริษัทกันหรือว่าต่อให้เปิดไปแล้วย้อนกลับมาเขียนก็ยังทันนะมันสามารถทำให้เพื่อนเราเนี่ยไม่เอาหุ้นไปขายให้บุคคลภายนอกหรือว่ามีการแอบระดมทุนนู้นนี้นั้นลับๆจนบีบสัดส่วนการถือหุ้นของเราเหลือ 1% ของเพื่อนกลายเป็น 99% อะไรอย่างเงี้ยมันแก้ปัญหาได้เยอะมากๆแล้วเคสที่โดนโกงกันเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนในตัวนี้นี่แหละครับผม
จาก 19 เหลือ 1.9 นี่นะเฮีย
อย่าลืมไปดูอ้อแล้วก็พอพูดถึงการร่วมหุ้นเป็นเจ้าของกิจการกันนอกจากการร่วมลงทุนลงขันเปิดธุรกิจใหม่เนี่ยอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้นายเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการได้ง่ายที่สุดเลยก็คือการ ใช่แล้วเก่งเหมือนกันนี่ซื้อหุ้นครับผมถ้านายอยากเป็นเจ้าของ NVIDIA นายก็แค่ซื้อหุ้น NVIDIA ถ้านายอยากเป็นเจ้าของ Tesla นายก็แค่ซื้อหุ้น Tesla นายสามารถเป็นเจ้าของบริษัทที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มี CEO เก่งๆอย่างเจนเซ่งหวงหรือว่าอีลอนมัสก์หรือคนอื่นๆเนี่ยมาทำงานแทนนายได้เลยเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องไปเริ่มธุรกิจจากศูนย์ซื้อไอ้ธุรกิจที่มันมีอยู่แล้วอะได้เลยโดยใช้เงินลงทุนขั้นต่ำแค่5 US ดอลลาร์ซึ่งในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา Webull ซึ่งเป็นโบรกเกอร์สำหรับซื้อหุ้นอเมริกา ที่สามารถเริ่มต้นลงทุนได้ด้วยเงินแค่ 5 US ดอลลาร์หรือประมาณ 160 บาท สามารถซื้อเป็น fractional share หรือซื้อเป็นเศษหุ้นได้ อย่างสมมุติถ้าหุ้น Nvidia ราคา 160 US ดอลลาร์เนาะเราไม่จำเป็นต้องกำตัง 160 US ดอลลาร์หรือประมาณ 5,000 กว่าบาทเนี่ยเพื่อไปซื้อหุ้น Nvidia 1 หุ้น แต่เราสามารถที่จะใช้เงินแค่ 5 ดอลลาร์ซื้อหุ้น Nvidia แค่ 0.03 หุ้นก็ได้ เรียกได้ว่าโคตร beginner friendly ครับผม และที่สำคัญที่สุดซื้อหุ้นกับทาง Webull เนี่ยเขาไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำต้องบอกว่าโบรกเกอร์หุ้นอเมริกาหลาย ๆ เจ้าที่ให้บริการในไทยเนี่ยจะมีการคิดค่าธรรมเนียมขั้นต่ำอาจจะตกอยู่ที่ประมาณ 5 US ดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนค่าคอมมิชชั่น Webull เขาคิดแค่ 0.1 ถึง 0.15%สำหรับการซื้อหุ้นอเมริกาและ ETF นอกจากนี้ถ้าเราตั้งคำสั่ง DCA การซื้อแบบถัวเฉลี่ย หรือตั้งคำสั่ง DRIP Dividend Reinvestment Plan เนี่ยฟีเจอร์ที่จะเอาเงินปันผลจากหุ้นของเรากลับไปลงทุนต่ออัตโนมัติ ถ้าใช้ 2 คำสั่งนี้ทาง Webull เนี่ยเขาจะฟรีค่าธรรมเนียมให้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจสามารถสมัครผ่านลิงก์ของผมที่ใต้ description ที่อยู่ด้านล่าง รับหุ้นฟรี 200 บาทครับผม ถ้าใช้ลิงก์ของผมนะ โอเค กลับเข้าสู่เรื่องหลักของเราดีกว่า วิธีที่ 3 ระดมทุนจากการกู้หรือคือการกู้หนี้นี่แหละ อาจจะเป็นการกู้ธนาคารในรูปแบบของสินเชื่อธุรกิจ ซึ่งการที่เราจะกู้ธนาคารได้เนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีอะเนาะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะไปกู้เขาได้เลย เราอาจจะต้องมีการเขียนแผนธุรกิจไปโชว์ให้ธนาคารดูว่าเนี่ยเราจะเติบโตมากแค่ไหนอ่ะมี track record ทำธุรกิจมาแล้วบ้าง มีกำไรให้เห็น หรือว่าถ้าเกิดเรามีสินทรัพย์ สามารถเอาไปค้ำกับธนาคารได้เนี่ยก็เอาบ้านเอารถไปค้ำเพื่อกู้เอาเงินออกมาหมุนในธุรกิจก่อนก็ได้อ่ะซึ่งข้อดีของการกู้เนี่ยก็คืออ่ะหนึ่งเราจะไม่เสียหุ้นหุ้นเราจะไม่ถูก dilute แบ่งไปให้คนอื่น ดังนั้นถ้าเกิดเราได้เงินมา 1 ล้านก็เข้ากระเป๋าเราเต็มๆทั้ง 1 ล้าน ถ้าเกิดเราไม่มีผู้ถือหุ้นอื่นนะสิ่งที่ทางธนาคารจะได้ก็จะมีแค่ตัวของดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายเขาทุกเดือนหรือว่าตามที่ตกลงกันไว้ ถ้าเป็นภาษาธุรกิจเขาเรียกว่ามันไม่โดน dilution effect ก็คือความเป็นเจ้าของของเราเนี่ยมันไม่โดนเจือจางไปเป็นคนอื่นมาร่วมเป็นเจ้าของอ่ะดังนั้นพวกปัญหาต่างๆ ที่มาจากการมีผู้ถือหุ้นในบริษัทเราเพิ่มเนี่ยจะไม่มีเลย ถ้าพูดถึงข้อเสีย 1 แน่นอนเราต้องจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือน เพราะมันเป็นต้นทุนของการกู้เงินแบงก์มาเนาะถ้าเกิดเดือนไหนเรามีเงินไม่พอจ่ายก็อาจจะมีปัญหาครับผม อย่างที่ 2 คือเราต้องคืนเงินต้นด้วย ก็สมมติกู้มา 1 ล้าน เราก็ต้องจ่ายทั้งเงินต้นกลับไป 1 ล้าน แล้วก็อาจจะมีดอกเบี้ยประมาณ 500,000 ขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เรากู้เนาะอ่ะซึ่งไอ้ทั้ง 2 ก้อนทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะผ่อนจ่ายกันไปอยู่แล้ว หรือขึ้นอยู่กับดีลที่เราไปกู้แบงก์มานะ อย่างที่ 3 ต่อให้เจ๊งก็ต้องคืน เพราะถ้าธุรกิจเราเจ๊งเนี่ยธนาคารมันไม่ได้เจ๊งไปกับเราครับผมเรายังเป็นหนี้เขาอยู่ต้องไปหามาคืน แล้วก็อย่างที่ 4 อันนี้น่าจะส่งผลมากที่สุดก็คือ พวกธุรกิจเล็ก ๆ ที่เพิ่งเริ่มต้นแบบเริ่มสุดๆไปเลยอะแทบยังไม่มีกำไรแทบยังขายอะไรไม่ได้ หรือธุรกิจที่มันมีความเสี่ยงสูงมากๆเนี่ยหลาย ๆ ครั้งแบงก์เขาไม่ปล่อยกู้ให้ หรือถ้าปล่อยกู้ให้ดอกเบี้ยก็จะแพงแบบปรี๊ดเลยครับผมดังนั้นสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจจริงๆการกู้แบงก์ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ ถ้าจะกู้มองว่าเราควรจะต้องมีธุรกิจที่มันทำกำไรได้ สามารถเอา statement รายได้ของบริษัทเนี่ยไปโชว์ให้แบงก์ดูได้ก่อนจะดีกว่า หรือไม่งั้นก็ต้องกู้จากการเอาบ้านเอารถไปค้ำเลยอะไรอย่างนี้ อัตราดอกเบี้ยก็จะเป็นอีก rate หนึ่งวิธีที่ 4 ส่วนตัวฉันชอบวิธีนี้ นั่นก็คือทำธุรกิจที่ self funding ธุรกิจที่สามารถเริ่มได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำและสามารถสร้างกำไรมากพอที่จะเอากำไรของมันเนี่ยกลับไปลงทุนในตัวมันเองเพื่อให้มันโตต่อได้ถ้าให้ยกตัวอย่างก็เหมือนอาชีพยูทูบเบอร์ที่ผมทำเนี่ยตอนแรกอ่ะผมก็เริ่มจากต้นทุนที่แบบต่ำมากๆจริงๆ ผมไปซื้อขาจับมือถือราคา 40-50 บาทอ่ะกับมือถือที่แบบรุ่นมันยังไม่ได้แรงเลยด้วยซ้ำอ่ะเอามาตั้งถ่ายแล้วก็ค่อยอัปเกรดเป็นเว็บแคมซื้อไมค์ Boya อันละ500 บาท แล้วก็ซื้อไมค์ที่แบบดีขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะอันนี้แค่5,000 บาทเอง ถ้าจำไม่ผิดหรืออาจจะ 3,800จำไม่ได้ว่ะอันนี้ไมค์ HyperX นะครับเผื่อใครอยากซื้อ Hello Test 1 2 3 4 เสียงดีป่ะ Hello Test ASMR โอเค ต่อ อ่ะ นั่นแหละก็นายก็จะเห็นวิวัฒนาการของฉันเนาะว่าแบบมันก็หาเงินทำ YouTube ขาย Affiliate หาเงินมาแล้วก็เอาเงินไปลงทุนใหม่ แล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆ เนี่ย อันเนี้ยผมแทบไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเยอะขนาดนั้นเลย ไม่ต้องขอเงินใครด้วย ใช้เงินเก็บจากค่าขนมเอานี่แหละอ๋อแต่ก็ต้องขอขอบคุณคุณฝูนะครับผมที่ช่วงมหาลัยผมซื้อคอมจากบ้านฝู MC Winner ค่ายเหลือง <laughs> ได้ผ่อน 0% 12 เดือนมาตอนนั้นก็มีคอมมาไว้ตัดต่อด้วยนะเออว่ะจริงๆ เราก็ได้รับการอุปถัมภ์จากเพื่อนๆเหมือนกันนี่นะอย่าลืมไปซื้อ MC Winner ขาย Affiliate ดีกว่า <laughs> ของเขาดีฮะราคาถูกด้วยจัดไป ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าไออาชีพหรือว่าธุรกิจที่เราทำณตอนนี้มันจำเป็นต้องเป็นธุรกิจในฝัน at the end เลย มันไม่จำเป็นเราสามารถที่จะทำธุรกิจตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยเอาเงินจากธุรกิจเนี้ยไป funding next business ธุรกิจตัวถัดไปได้อย่างตอนนี้ของผมก็กำลังทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ร่วมกับฝูอีกแล้ว <laughs> เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะก็จะ spoil เอาไว้แค่นี้ก็พอ เอาไว้ถ้าใกล้เปิดตัวแล้วเดี๋ยวฉันค่อยเอามาโชว์อีกทีหนึ่งว่ามันจะหน้าตายังไง แต่นั่นแหละคือ nature ของแต่ละธุรกิจเนี่ยมัน require เงินลงทุนเริ่มต้นที่ไม่เท่ากันครับผมอย่างไอ้ธุรกิจที่ผมกำลังไล่ดีลโรงงาน แล้วก็หาผลิตเครื่องดื่มสุขภาพตัวเนี้ยมันก็ใช้เงินอีกเลเวลหนึ่งเลย ลงทุนเริ่มต้นประมาณแบบ 200,000นะมันก็ต้องใช้เงินจากธุรกิจแรกที่ผมมีก็คือ YouTube แล้วก็ไปทำธุรกิจถัดไปอ่ะซึ่งข้อดีก็อย่างที่เห็นก็คือเราอาจจะสามารถถือหุ้น 100%ได้เลยในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แถมไม่ต้องใช้เงินเยอะด้วย อาจจะใช้เงินนิดหน่อย ค่าอุปกรณ์ อาจจะไปทำฟรีแลนซ์ Fastwork ของพี่ CK ที่เขาชอบขายกันนะ หรือจะรับสอนพิเศษ สอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆ ที่เขายังไม่เก่งในเรื่องที่เราเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้เยอะแยะ หรือจริงๆ อย่างยุคนี้มีหลายธุรกิจที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ อย่างเช่นตัวของ AI ที่มัน gen ภาพ gen วิดีโออะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่ามีเด็กอายุ 16 อ่ะเขาทำวิดีโอ ASMR หั่นแก้วอ่ะเออรายได้ 300,000 ต่อเดือนเหลือจะเชื่อจนตอนนี้ก็คือเป็นกระแสว่อนอินเทอร์เน็ตไปหมดแล้ว แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเนี้ยผมมองว่าถ้าเกิดจะไปสายยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เริ่มต้นสร้าง personal branding ออกมาก่อนทำช่องของตัวเองออกมาก่อน แล้วเตรียมขายสินค้าต่อไปอะไรเงี้ยมันก็ดูจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นง่าย แต่ด้วยความเริ่มต้นง่ายนี่แหละคู่แข่งก็เลยจะเยอะก็เป็น trade-off ของมันนะเนาะอ่ะส่วนข้อเสียก็คือมันอาจจะไม่ได้โตเร็วแบบก้าวกระโดดเหมือนพวกสตาร์ทอัพนึกออกใช่ไหมพวกสตาร์ทอัพที่แบบไปฟังนายอาร์มเล่าอ่ะที่เขาชอบ burn เงินประมาณว่าโอ้ยเราระดมทุนเงินมาได้ 30 ล้านบาท เอาเงินก้อนนี้มาเผาเผาเผาจ้าง engineer ยิง ad ยิง ad ยิง ad ถ้าเกิดไม่ success ภายใน 2 ปีครึ่งเงินเราจะหมดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคือไอ้พวกธุรกิจสตาร์ทอัพที่มันกระโดดแบบ leap อย่างเงี้ยเริ่มจากศูนย์แล้วไปแบบหลัก 10 ล้านร้อยล้านเลยอ่ะอันนั่นมันก็โตเร็ว มาก แต่มันก็มีความเสี่ยงอะเนาะว่ามันก็อาจจะไม่สำเร็จเหมือนกัน นั่นแหละก็อาจจะเป็นข้อเสียของธุรกิจที่เป็น self-funding มันโตช้ากว่าพวกสายสตาร์ทอัพและวิธีที่ 5 วิธีสุดท้ายก็คือทำงานประจำครับผมทำงานหารายได้ active income จริงๆ วิธีนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง straight forward นะ เหมือนที่หลายๆ คนเขาวางแผนไว้แหละว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวทำงานก่อนสักปี 2 ปี 3 ปี เก็บเงินก้อนแล้วค่อยออกมาทำธุรกิจ แต่การทำอย่างเงี้ยก็มีข้อเสียก็คือ เอาจริงๆ ยุคนี้กว่าจะทำงานจนเราเริ่มมีรายได้มากจนเหลือเก็บในช่วงต้นๆอ่ะมันยากมากเลยนะ ถ้าเกิดยิ่งทำงานในเมืองเป็นมนุษย์ออฟฟิศเด็กจบใหม่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวิธีที่ดีกว่าเนี่ยฉันคิดว่าอาจจะเป็นการทำงานประจำนี่แหละ แต่ว่าทำงานประจำไปด้วย ควบคู่กับการลองเริ่ม side project เริ่มธุรกิจเล็กๆไปด้วย เอาเวลาที่เราว่างตอนเสาร์อาทิตย์ หรือว่างตอนไหนเนี่ยมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ของเราทีละเล็กทีละน้อย อยากให้มองว่าเหมือนเราทำงานอดิเรกทำทีละนิดทุกๆวันอะไรอย่างนี้ ซึ่งวิธีนี้มีข้อดีก็คืออ่ะสมมุติต่อให้ธุรกิจเรามันเจ๊งไปเนาะไอ้ side project ของเราเนี่ยมันเจ๊ง เราก็ยังจะมี cash flow จากงานประจำมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ เรายังมีข้าวกินยังมีที่ให้นอน ไม่ได้เจ๊งไปกับธุรกิจทั้งหมด ดีกว่ากระโดดออกมาจากงานประจำแล้วเริ่มจากศูนย์ทีเดียวเลย แต่ข้อเสียก็คืออ่ะผมเชื่อว่าหลาย ๆ อาชีพมีข้อจำกัด อย่างเพื่อนของผมหลาย ๆ คนที่เป็นนักการเงินอยู่ในบริษัท Big 4 อะไรพวกเนี้ยพวกนี้ได้เงินเยอะจริง แต่แบบมันทำงานแบบเรียกว่าเสีย balance ชีวิต นอนตีหนึ่งตีสองอ่ะแบบนี้มันก็อาจจะ exhaust หมดแรงไม่เหลือพลังงานไปสร้างธุรกิจใหม่เหมือนกัน นั่นแหละข้อเสียก็คือ มันอาจจะทำไม่ได้ ดังนั้นมันก็อยู่ที่นายแล้วแหละว่าแบบนายจะวางแผนชีวิตเลือกอาชีพแบบไหนที่มันจะ support กับแผนในอนาคตของนาย แต่ไม่ว่าจะยังไงพวกนายควรต้องคิดแผนเอาไว้นะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แล้วแต่การออกแบบชีวิตของแต่ละคนครับ เข้าใจโบ สรุปปิดท้าย สุดท้ายอยากจะบอกว่าคือเราก็ต้องอย่าลืมว่าการเริ่มธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ความเสี่ยงสูงมากทำ10 อย่างอาจจะสำเร็จแค่อย่างเดียว อย่างของผมก็มั่วลองทำมาหลายอย่างเหมือนกัน แต่ก็จะมาสำเร็จก็ตอนทำ YouTube นี่แหละ แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็กำลังจะมั่วทำธุรกิจตัวถัดไปถัดไปถัดไปอีก 10 อย่างเผื่อมันจะสำเร็จสักอย่างหนึ่งแล้วได้ new business มาอีกตัว เพราะการทำธุรกิจเนี่ยขอแค่เราชนะแค่ครั้งเดียว เราจะชนะตลอดไปครับผม เป็นแหล่งรายได้ให้เราไปเรื่อยๆในระยะยาวสำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีบ๊ายบายเย้ อ๋อแล้วก็ผมย้ายบ้านอีกแล้วครับผม ถ้าพวกนายเห็นฉากที่เปลี่ยนไปก็ไม่ได้ย้ายไปไหนฮะ ย้ายกลับมาอยู่ข้างบ้านแม่เลย เผื่อได้อยู่ใกล้แม่ แล้วก็กำลังดูว่าผมจะทำธุรกิจคล้ายๆแบบ MCN Multi Channel Network หรือก็คือพวกที่แบบเขาจ้างคนมาไลฟ์ขายของบน TikTok อะไรอย่างเงี้ยเออเผื่อทำได้ เผื่อได้ใช้บ้านเป็นสตูดิโอสำหรับจ้างคนมาไลฟ์ขายของนะ ใครงงว่ามันคืออะไรก็คือต้นแบบเหมือนของอาตี๋รีวิวเลยพี่ตีโอ MCN ที่ทำรายได้มากที่สุดในไทย ก็ได้ไปฟังพี่ตีโอมาแนะนำหลายอย่างครับผมก็ขอบคุณพี่ตีโอมาก รอวันที่ผมทำ MCN แล้วเข้าไปแย่งส่วนแบ่งการตลาดนะครับผม <laughs> ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นพี่ที่คอยชี้แนะ อยู่ใน X Club แล้วก็ได้เจอกับพี่เขาบ่อยๆติดตามติดตามเล่าให้ฟังเฉยๆ